จ๊ะเอ๋ <laughs> นะฮะ ห่างหายกันไปนานครับกับรายการ Tony Food Indy นะฮะ วันนี้ พาน้องเชลีนมาเที่ยวทะเล แต่ว่านะครับ การที่เราจะไปนั่งกินในร้านอาหารเนี่ยนะ มันก็ไม่สามารถทำได้ <sighs> เพราะว่าน้องก็เด็กนะครับเด็กอายุ2 เดือนนะ มันก็ร้องใช่ไหมร้องไม่รู้มันจะร้องตอนไหนอ่ะใช่ไหม แล้วก็เกรงใจเขา นะ เราถ้าไปกินร้านอาหารแบบมันไปป่วนร้านเราก็เลยต้องสั่ง มากินที่ห้องพักของเรา วันนี้เราจะมารีวิวมีอยู่ 1 2 3 4 5 อย่าง จากร้าน เรือนไทยแล้วก็ร้านลุงสวัยนะครับ อันนี้เป็น ข้าวผัดสับปะรด นะฮะ โอ้กล่องเบลเลอร์เลยนะ200 หรือ 300นี่แหละไม่แน่ใจนะครับ ข้าวผัดสับปะรดนะฮะก็ เป็นของที่แอดมินชอบนะ เพราะว่ามัน มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วมันก็มีสับปะรด แล้วมันก็มีอะไรเยอะแยะไปหมด นะฮะ เนี่ย กินเลยแล้วกัน อร่อย มีกลิ่นเครื่องแกงเครื่องเทศแบบอินเดียนะฮะ อร่อยมาก กัดปากตัวเอง อร่อยครับ นะ ใช้ได้ ต่อไป กุ้งทอดกระเทียม กุ้งคั่วกระเทียมฮะ ไม่เห็นมีซอสซีฟู้ดมาให้นะไม่เป็นไร ก็ หอมกระเทียมฮะ ลองกินกระเทียมดู เปลือกกุ้งติดฟัน ก็หอมกระเทียมครับแต่ถ้าไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ปลาหมึก นึ่งมะนาวฮะ ทำเหมือนเป็นต้มเลยเนี่ย จริงถ้าเป็นปลาหมึกนึ่งมะนาวมันก็จะไม่เป็นถาดปลาใช่ไหมแต่อันนี้ สั่งแก๊ปมามันก็จะใส่ถุงมาแล้วก็เหมือนต้มยำเลย มีกลิ่นมะนาวนะ อร่อยฮะ ไม่ได้กินนาน ต่อไปทอดมันกุ้งครับ ทอดมันกุ้ง กินกับน้ำจิ้มบ๊วย เนื้อแน่น หนุบหนับ นี่ของร้านเนี่ยนะอันนี้น่าจะลุงสวัย ใช่ได้ ต่อไปกุ้งผัดพริกเผาฮะ เนื้อกุ้งผัดพริกเผาฮะ เนี่ย มาทะเลก็ต้องกินซีฟู้ดฮะแต่มาไม่ถึงฮะ ก็สองร้านนะฮะร้านสวยกับร้านเรือนไทยหรืออะไรสักอย่างนึงแหละไม่แน่ใจ ก็อร่อยดีอย่าลืมมากินกันนะฮะอร่อยดี นะ